ดวงทำนายดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้ คนเกิดวันเสาร์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ขอครูบาอาจารย์จงมา เปิดเผยให้ รู้แจ้งเห็นจริง โอ้ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ คนวันเสาร์ขึ้นไพ่ของ ละเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ ละเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ละเลยการสวดมนต์ ละเลยหิ้งพระ ละเลยการทำความสะอาดเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับหิ้งพระ การสวดมนต์ การทำบุญนะคะ มีการละเลยบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไพ่ทวงสัญญา เคยให้สัจจวาจาว่าเราจะทำอะไร จะสวดมนต์ จะถือศีลหรืออะไร ขึ้นไพ่อย่างเงี้ยค่ะ เสื่อมโทรมนะคะ ต้องกลับมาทำ กลับมาอย่างที่เราเคยให้ไว้กับครูบาอาจารย์นะคะ ขึ้นไพ่หมอยา คนที่ป่วยอยู่สุขภาพไม่ดี จะเจอหมอที่เก่งที่เชี่ยวชาญในการรักษา หรือเจอยาที่ดีที่ถูกกับโรคกับเรา อาการจะดีขึ้นนะคะ หรือบางคนน่ะทานเกี่ยวกับพวกสมุนไพรจะรักษาได้หายเร็ว จะถูกกับร่างกาย ร่างกายจะค่อนข้างปรับตัวได้ ดีนะคะ คนวันเสาร์นี่แน่นอนเลย เกี่ยวข้องกับวังบาดาล เกี่ยวข้องกับพญานาคนะคะ ขึ้นไพ่ว่าถือศีลนะคะ ช่วงเข้าพรรษาแล้วหลังจากนี้ คุณจะได้ทรัพย์จากเมืองบาดาล จากวังปู่ เจ้าปู่เจ้าย่า หรือปู่จ๋าย่าจ๋านะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง แต่คุณต้องอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ต้องหมั่นปฏิบัติ ต้องสวดมนต์นะคะ อะไรที่เคยให้ไว้กับท่าน ท่านทวงนะคะ สัจจะต้องเป็นสัจจะนะคะ แล้วก็ศีลข้อสามต้องแน่นนะคะ ปฏิบัติให้ดี นะคะ กามเทพหัวใจฟู คนที่โสดจะเจอคนที่เข้ามาทำให้รู้สึก ใจมันฟูขึ้นอ่ะ รู้สึกมันแฮปปี้ขึ้น แต่ถ้าคนที่กำลังศึกษาใจกันอยู่ก็ถือว่าไปได้ดีนะคะ แต่ ในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของการเงินขึ้นว่าจะเริ่มดี เริ่มเป็นที่แบบหลายๆอย่างอ่ะ ใจฟูอ่ะกับหลายๆอย่าง การเงินขึ้นเป็นเงินถุงเงินถังเลย เรื่องโชคลาภ เรื่องการเงินการงาน ค้าขายออนไลน์ ค้าขาย คือเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้ มีหน้าร้านก็ได้ ไม่มีหน้าร้านก็ได้นะคะ รวมถึงโชคลาภ คนวันเสาร์เนี่ย จะขึ้น ทรัพย์ เต็มถุงเต็มถังเงินเต็มกระเป๋าปังมากเลยนะคะ เนี่ยขึ้นไพ่ลาภลอย ลาภลอยก็คงยังขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ไพ่ลาภลอยเนี่ยโชคลาภลาภลอยเงินมาทุกทิศทุกทางเงินมากับอากาศเงินมากับคน เงินมากับงานเงินมากับโชคลาภมาทุกทิศทุกทางเลย แต่คุณต้องอยู่ในศีลในธรรมนะคะ อะไรที่เคยให้ไว้กับปู่กับย่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณน่ะ คุณไปทำนะคะ แล้วคุณจะได้ไพ่สามโลกเปิดเนี่ย ทุกอย่างเปิดครูบาอาจารย์เปิด ทุกอย่างเปิดหมดเลยนะคะ คุณต้องเคร่ง ยิ่งเข้าพรรษานี้คุณต้องเคร่งนะคะ คุณต้องเคร่งเลย ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้เลย อยู่ในศีลเราก็ปฏิบัติให้ดีนะคะ ขึ้นไพ่พญายมเนี่ย อยู่ในศีลเราก็ปฏิบัติตัวให้ถูกอย่าผิดศีลอย่าผิดสัจจะ แล้วก็สวดมนต์นะคะ อืมไพ่ของพญายม ไพ่ของบัญชีบาปบุญคุณโทษนะคะ ไม่งั้นคุณจะเจอ กรรมที่มันแผดเผาคุณนะคะ บัญชีบาปบุญขึ้น ทวงสัจจะสัญญา ไปปฏิบัตินะคะ แล้วคุณจะได้นะคะ อาจไม่แน่ก่อนเข้าพรรษานี้คุณอาจจะได้ก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ ปู่อาจจะให้คุณก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณ ลาภลอยก้อนใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ไปปฏิบัตินะคะ